ปัญจขันธารูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขาราขันโธวิญญาณขันโธกาตะ กาตาโมรูปขันโธยังกินจิรูปังอาสาวะโอระ ติกังวาสุโขมังวาหินังวาปานิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตาเพกาจังอาภิสัญญูหิตวะ อาภิสังคีปิตวะอายังวุจติรูปขันโธ เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอนันตราปัจจโยสมานันตราปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุริชตปัจจโยปัจจตตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปกปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชนะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาติปัจจโยนัตติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย